สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยครับ มีหลายท่านสอบถามมาว่าเวลาดูคลิปของครูวัยเก๋าแล้วมันมีตืดตืดตืดเข้ามาก่อนเข้าสู่เนื้อหาทำอย่างไรไอ้ตืดตืดตืดก่อนเข้าสู่เนื้อหานั้นเราเรียกว่า intro นะครับ เราควรจะมี intro เข้ามาสักหน่อยเพื่อแนะนำตัวเราเองก่อนเข้าสู่เนื้อหา มันจะได้ดูตื่นตาตื่นใจหน่อยนะครับ สั้นๆเราก็ทำสั้นๆเนาะเราลองมาทำกันนะครับ ให้เรา search หาตัวนี้เลยนะครับให้คำว่าพิมพ์คำว่า intro enter นะ intro เห็นไหมโอ้โหมี intro ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ เห็นไหมครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยเราก็ไปลองทำดูว่าเราจะแบบไหนเดี๋ยวผมจะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับปึ๊บ คลิกหนึ่งครั้ง พอเลือกเสร็จแล้วเราก็คลิกปรับแต่ง template นี้ เราก็เดี๋ยวเราตั้งชื่อก่อนเนาะตั้งชื่อเป็นอะไร intro นะครับ intro ครูวัยเก๋า สองเดี๋ยวผมจะใช้ intro ตรงนี้เลยทำนะครับแล้วเราเพย์ดู นะ จะมีอยู่สี่สไลด์4เฟรมนะครับ พอเฟรมสุดท้าย นะเดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้ แก้ตัวอักษรนะครับว่า ครูวัยเก๋า ส่วนอันที่สองเราบอกเราไม่เอาเนาะเราเลื่อนลงมาหน่อยก็แล้วกันนะครับโอเค แล้วเราบอกว่าเราจะไปเอารูปของเรามาใส่ด้วย นะครับเราก็ไปเอามาเวลาวางก็ต้องวางข้างนอกก่อนเนาะเพราะว่าเราจะได้ตัดได้นะครับเดี๋ยวไปซ้ำกับ เอฟเฟกต์ของเขาเราก็เลื่อนมาวาง เดี๋ยวเราลอง play ดูก่อนนะครับ play ปึ๊บปึ๊บฮะก็ดูเข้าท่านะครับ ทีนี้เราจะเรียงลำดับยังไงนะ stop ก่อนนะครับหยุดเราคลิกขวาตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีคำว่าแสดงเวลานะตัวแสดงเวลานี่แหละตัวนี้จะมาปรากฏอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราดูคลิกดูนะ แสดงเวลาเห็นไหม เราจะให้ ตัวสอนโผล่มาที่หลังเนาะอันนี้คือตัวสอนนะเพราะรูปเราไปอยู่ในเฟรมนี้ซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเพย์ดู นะครับปึ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่าเห็นไหม โอเคถ้าส่วนเราอยากจะให้อะไร ตรงไหนเร็วช้าเราก็ไปปรับออกนะครับให้มันพอดีกับเราเรามาดูเต็มหน้าจอเนาะ ปึ๊บเห็นไหม นั้นตัว intro ไม่ควรจะใช้เวลานานเนาะใช้สั้นๆแบบนี้นะครับเพื่อก่อนเข้าสู่ ได้ ถ้าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับกดปิด เราจะไปเรียงลำดับยังไงก็ได้เนาะตรงนี้นะครับ นะถ้าไหนอยู่ไหนเราก็เรียงลำดับ layer ตรงนี้ นะครับ ให้อยู่ชั้นทั้งซ้อนทับกันเนาะ พอเราเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปคลิกที่แชร์ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดทั้งสีหน้าเลยเนาะเป็นเอฟเฟกต์ทั้งสีหน้าเราคลิกดาวน์โหลด เราก็สามารถที่จะเอาวิดีโอตัวเนี้ยไปทำเป็น intro ก่อนเข้าสู่เนื้อหาของเราก็ได้ นะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหม <laughs> ง่ายนะครับ ถ้าง่ายถ้าถูกใจนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ